ดุนรัดแจ้งข่าวประชาชนทั่วประเทศประจำวันที่18มกราคม2567ดูดุนไม่ดูระวังเสียใจภายหลังสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะรู้ก่อนใช้ไวไฟฟรีเช็คก่อนวิธีปลอดภัยเมื่อใช้ไวไฟฟรีปัจจุบันไวไฟฟรีหรือ Wi-Fi สาธารณะมีให้บริการทั่วไปแต่มิจฉาทีพอาจใช้เป็นช่องทางแฮกปล่อยมันแวร์ดูดข้อมูลขโมยพาสเวิร์ดสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอแชร์ทริคจากตำรวจสอบสวนกลาง CIB แนะนำวิธีใช้ฟรีไวไฟ,ฟให้ปลอดภัยดังนี้ 1. ปิดระบบเชื่อมต่อ Wi-Fi แบบอัตโนมัติเพราะระบบอาจไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่ไม่ปลอดภัยเสี่ยงถูกแฮ็กข้อมูลได้ 2. เชื่อมต่อกับเครือข่ายสาธารณะที่ปลอดภัยเพราะแฮกเกอร์อาจปลอม Wi-Fi โดยใช้ชื่อคล้ายกับสถานที่ที่ให้บริการทำให้เกิดความเข้าใจผิดเผลอไปคลิกลิงก์ได้จึงควรสังเกตเครือข่ายที่ปลอดภัยเช่นมีการให้สมัครสมาชิกก่อนการล็อกอิน หรือต้องกรอกพาสเวิร์ดก่อนเข้าใช้งาน 3. หลีกเลี่ยงการเข้าเว็บที่ไม่ได้ขึ้นต้นด้วย HTTPS เพราะอาจเป็นเว็บอันตรายเสี่ยงโดนไวรัสได้ 4. ไม่บันทึกรหัสผ่านหรือล็อกอินเข้าสู่ระบบขนาดเชื่อมต่อฟรี WiFi เพราะอาจทำให้แฮกเกอร์สามารถเข้าถึงข้อมูลเข้าสู่ระบบของเราได้ 5. ไม่ควรติดตั้งหรืออัปเดตซอฟต์แวร์ขณะเชื่อมต่อฟรี WiFi เพราะอาจทําให้โทรศัพท์เราติดมันแวร์ได้ 6. เลี่ยงการทําธุรกรรมออนไลน์เช่นอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งหรือช้อปปิ้งออนไลน์ขณะเชื่อมต่อฟรี Wi-Fi เพราะเสี่ยงต่อการถูกแฮกเกอร์ดักเอาข้อมูลไปใช้จนเกิดความเสียหายได้ประชาชนสามารถแจ้งเหตุอาชยากรรมออนไลน์หรืออายัดเงินได้ที่โทร1 4 4 1ได้ตลอด24ชั่วโมง และแจ้งความออนไลน์ทางเว็บไซต์เท่านั้นที่ www.thaipolisonline.go.th